หลังจากการเปิดตัวไปอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทยสำหรับกระแสความร้อนแรงของ New Honda ADV 350 รถ Big Scooter ในแนวอเนกประสงค์ SUV ก็อยู่ในกระแสมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ และในครั้งนี้ทาง GreatBiker จะมาทำการทดสอบขับขี่ตัวรถกันเต็มรูปแบบทั้งทางเรียบทางฝุ่น มาดูด้วยกันเลยว่าผลการทดสอบจะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับตัวรถ New Honda ADV 350 กันก่อน ทางด้านงานดีไซน์นั้นถือว่าเป็นลูกผสมระหว่างรุ่นน้องอย่าง ADV 150 และรุ่นพี่อย่าง XADV 750 แต่ก็ถือว่าลงตัวเลยทีเดียว เมื่อมาอยู่ในคลาสนี้ขุมกำลังเครื่องยนต์มาในพิกัด 330 cc 1 สูบ ESP Plus SOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 28.8 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 31.5 นิวตันเมตร น้ำหนักตัว 186 กิโลกรัม ยางแบบอเนกประสงค์ 120/70 ล้อแม็กซ์ด้านหน้าขนาด 15 นิ้ว และล้อแม็กซ์ด้านหลัง 14 นิ้ว ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ระบบเบรก ABS ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทางด้านฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถที่น่าสนใจนั้นจะประกอบไปด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ของโชว่าขนาด 37 มิลลิเมตรเพื่อรองรับการขับขี่ในหลากหลายสภาพเส้นทางให้มีประสิทธิภาพมากกว่าแบบปกติครับทำงานร่วมกับระบบกันสะเทือนด้านหลังจะเป็นแบบ sub tank ของโชว่าเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วตัวรถยังมีการติดตั้งการ์ดแฮนด์ด้านหน้ามาให้ กระจกบังลมหน้าแบบปรับความสูงได้ ระบบไฟรอบคันแบบ LED หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ LCD ดิจิตอลเต็มรูปแบบ ระบบกุญแจ Smart Key ช่องชาร์จ USB Type C ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี HSTC และยังมีระบบ HSVC ในรุ่น RoadSync Type เชื่อมต่อการทำงานกับสมาร์ทโฟน เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานมาให้อีกด้วย สำหรับการทดสอบขับขี่จริงนั้น เราจะเริ่มจากเส้นทางเรียบแบบปกติที่เราใช้งานในการขับขี่ทั่วไปกันก่อนครับ โดยท่านั่งในการขับขี่นั้นมาในสไตล์กึ่งกึ่ง touring โดย handlebar จะยกสูงขึ้นประมาณนึงทำให้หลังตั้งตรงครับ ไม่เมื่อยล้าเวลาขับขี่นานๆแต่อย่างใดเลยครับ แต่ถึงแม้ว่าตัวรถจะมาในแนว big scooter แต่มิติของมันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากจนเกินไปนัก ประกอบกับ balance ตัวรถที่ออกแบบมาได้ดีทำให้การขับขี่นั้นมีความคล่องตัวในระดับที่ดีเลยทีเดียวครับ ดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าจะนำไปขับขี่ในสภาพการจราจรที่ติดขัด ก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด หากเราทำความคุ้นเคยกับตัวรถได้แล้วนะครับ รวมไปถึงการเข้าโค้งแบบ High Speed ตัวรถก็จะมีสมดุลที่ดีเลยทีเดียว ด้วยผลของการออกแบบจุดศูนย์ถ่วงที่เป็นธรรมชาติสำหรับรถในแนวนี้ครับ อัตราเร่งของตัวรถในการออกตัวนั้นทำได้น่าประทับใจเอามากๆ บิดสนุกติดมือด้วยขุมกำลังขนาดใหญ่ถึง 330 ซีซี การส่งกำลังทำได้อย่างไหลลื่นต่อเนื่อง โดยไม่มีอาการรอรอบ หรือว่าต้องช่วยเค้นแต่อย่างใดครับทำให้จังหวะในการจะเร่งจะแซงแบบกระทันหัน ในการเปลี่ยนจากความเร็วต่ำเป็นความเร็วตามต้องการนั้น สามารถทำได้ง่ายๆ ตัวรถนั้นสามารถทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้อย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้น ส่วนความเร็วหลังจากนั้นไปจนถึง top speed ก็ยังคงทำได้อย่างไหลลื่นอยู่ ตรงนี้นะครับ คนที่ชอบความเร้าใจในการขับขี่ น่าจะชื่นชอบเป็นพิเศษ และที่สำคัญก็คือในเรื่องของการขับขี่แบบยืนระยะในความเร็วสูงนั้น ไม่มีอาการสะท้านของเครื่องยนต์แต่อย่างใดครับ ต่อมาเราจะมาทดสอบขับขี่ในเส้นทางฝุ่นกันบ้าง ด้วยยางรถที่เป็นแบบอเนกประสงค์ มันก็รองรับการขับขี่ในรูปแบบนี้อยู่แล้วล่ะครับ ประกอบกับช่วงล่างที่มี upside down ด้านหน้า และ sub tank ด้านหลังทำให้ตัวรถสามารถรองรับแรงสะเทือนจากพื้นผิวด้านล่างที่ไม่เรียบได้เป็นอย่างดี ลดภาระของข้อมือและแขนในการขับขี่ครับทำให้ตัวรถไม่เสียอาการ และขับขี่ในเส้นทางฝุ่นทางดินได้สนุก แม้ว่ามันอาจจะไม่สามารถลุยในเส้นทางโหดๆมากนัก อย่างในสนามแข่งแนว Enduro ก็ตาม แต่ถ้าเป็นเส้นทางฝุ่นทางดินนะครับ หรือแม้จะเป็นทางกรวดแบบทั่วๆไปแล้วก็บอกเลยว่าเอาอยู่แบบสบายๆ ในขณะที่ระบบ HSTC ป้องกันล้อหมุนฟรีนั้น ก็สามารถปรับได้ 3 รูปแบบด้วยกันครับ ก็คือเปิดใช้งานแบบ 100% เปิดใช้งาน 50% และปิดการใช้งานครับ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ตามสถานการณ์ หรือความถนัดความชื่นชอบของแต่ละคนได้ ตรงจุดนี้ต้องยอมรับว่าทาง Honda ออกแบบระบบมาได้ดีจริงๆ ภาพรวมของตัวรถนั้นนะครับ บอกได้เลยว่ามันสมกับนิยามของตัวรถ SUV ในแนวอเนกประสงค์อย่างแท้จริง เพราะเราสามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน หรือออกทริปเดินทางไกลในทางเรียบปกติ หรือจะเอาไปลุยทางฝุ่นทางดินในระดับหนึ่งได้แบบครบๆจบในคันเดียว รวมไปถึงระบบ HSVC ที่มีมาให้ในรุ่น RoadSync นั้น ก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานเป็นอย่างมาก ซึ่งมีไม่บ่อยนักนะครับที่เราจะเห็นตัวรถแบบนี้ออกมาเป็นตัวเลือกในท้องตลาด กับราคาแนะนำเริ่มต้นในรุ่น Standard Type ที่ 181,900 บาท และราคาแนะนำในรุ่น RoadSync Type ที่ 183,900 บาท ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเอามากๆเลยทีเดียว สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดที่เอื้อเฟื้อรถในการรีวิวครั้งนี้ โอกาสหน้าครับ GreatBiker ยังจะมีรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับ